โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม gta san ออนไลน์เซิร์ฟไทยนะครับ วันนี้จะไม่ได้จะมารีวิวเซิร์ฟนะครับ วันนี้จะมาแจกตัวเกมกันอีกแล้วนะครับ แจกตัวเกมสเปค สเปคประมาณกลางๆ สเปคต่ำเล่นได้ สเปคสูงเล่นดี สเปคกลางลื่นๆนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ วันนี้ก็จะมาปึ๊บแจกตัวเกมกันเลยนะครับ นี่เอ่อผมแนะนำให้ปรับนี่ อันนี้ก็จะเป็นปรับเงา ปรับน้ำ ต้องพาไปดูน้ำนะ อันนี้ก็ปรับเงารถนะครับ นี่เงามันจะเข้มขึ้นนะ ใส่ส่วนสำหรับใครเนี่ยสเปคแบบต่ำๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำให้ปิดให้หมด ปิดให้หมดนะครับ แล้วก็เหลือแค่นี้นะครับ จะได้เล่นแบบลื่นๆนะครับ ผมจะเปิดสูตรให้ดูนะครับ จะเปิดสูตรให้ดูก่อนเลยนะครับ นี่มืดไปนะครับ เรียบร้อยนะครับ เปิดสูตรก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ เข้าไป option ด้วยนะครับ เอ้ย อยู่ตรงไหนวะ Display Setup Very High นะครับ โอเค เปิด Very High ไปแล้วนะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนั่นเองนะครับ ผมก็จะมา น่าจะกลับมาทำช่องแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคิดถึงกันหรือเปล่านะครับสำหรับที่ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ได้ติดธุระแต่อย่างใดนะครับ แต่ติดเกมนะครับ ติดเกม จี ที เอ วี นะครับ ผมไปติดอยู่ ไฟว์ เอ็ม นู่นเลยนะครับ กว่าจะออกมาได้นะครับ ก็ใครอยากดูผมเล่น ไฟว์ เอ็ม ก็สามารถเข้าไปที่ Discord ได้เลยนะครับ หรืออยากมาเล่นเกม gta san กับผมนะครับ ก็ Discord เหมือนกันนะครับ Discord เช่นเดิมนะครับ มีอะไรก็ติดต่อ Discord นี่ครับ อยู่ตลอดนะครับ Discord เนี่ย อ่ะ เราพามาดูน้ำนะครับ อืม เออ จะขับลงน้ำอยู่แล้ว ไหนลองปรับซิ water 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 มันก็ไม่เห็นจะเปลี่ยนอะไรเลยนะครับ แล้วถ้าปิดหมดดูอะ อ่ะ ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ แต่ น้ำใสมาก ตัวในเกมนี้ยังไม่เคยแจกนะครับ เคยแจกแล้วผมก็ไม่เอามาแจกหรอกจริงไหม น้ำใสมากเลยนะครับ สำหรับตัวเกมนี้นะครับ สุดๆไปเลยอ่ะ ใครอยากโหลดนี่ก็ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เข้าไปโหลดที่ Discord กันได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ โอเคก็จะมีควันรถแบบนี้นะครับ อืม งั้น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 เลยนะครับ งั้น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  <laughs> โอเค งั้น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 เลย คลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็ไปลุ้นกันเอาเองแล้วกันนะครับ อาจจะแจกตัวเกม อุ๊ย หรือไม่ก็อาจจะโปรโมทเซิร์ฟ รีวิวเซิร์ฟ อะไรอย่างงี้นะครับ ไม่ก็อาจจะลงอะไรที่มันนอกเหนือจาก gta san บ้างแหละ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะครับ ผมก็ขี้เกียจเล่นแล้วนะครับ gta san นะครับ ขี้เกียจมากๆเลยนะครับ ก็เลยมาแจกตัวเกมนี่แหละครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูต้นไม้นะ ต้นไม้ใบหญ้า ว้าว เขียวชะอุ่มเลย เขียวชะอุ่มเลย หญ้าก็สวยงามนะครับ นี่เวลาขับบนหญ้าก็จะมีดินแบบนี้ด้วยนะ เดี๋ยวไปที่อุดมสมบูรณ์กว่านี้ดีกว่า เรื่องซะแปลกเลยที่อุดมสมบูรณ์ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับไปเรื่อยๆ คีย์บอร์ดนี่ก็กดมันดีนะครับ เวลาต่อยคนอะไรเงี้ย <laughs> เอ้ย บ้านอะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย ว้าว บ้านแก๊งใครครับเนี่ย แก๊งอะไรครับเนี่ย เข้าได้ไหมครับเนี่ย เข้าไปดูจังเลยนะครับ อุ๊ย เข้าได้ด้วย จะโดนเขากระทืบไหมเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับ สวยมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ สำหรับตัวเกมนี้ นี่ เอาไปโมเพิ่มกันได้นะครับ ตัวเกมนี้ โมเพิ่มกันได้นะครับ อันนี้ผมก็แจกแบบ original เลยนะครับ ไม่ได้โมเพิ่ม ไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ สำหรับตัวเกมนี้ ถ่ายปก เท้าจุ่มน้ำ โอเค เรียบร้อย โอเค อ๋อ ทำไมเมาส์ขึ้น บั๊กละ <laughs> โอเค หายละ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ลิงก์โหลดอยู่ใน Discord ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใน Discord สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ